อุ๊ย เสียงโทรศัพท์อุ๊ยดังก่อ เดี๋ยวน้องไปเอามาหื้อเน่อ
ฮัลโหล
ฮัลโหลเจ้า
เออ
อันแม่ก่อ
แม่นแหละ
อัน บ่าเดี่ยวนี้น้องอะ เอารถเครื่องมาจนต๊ายรถเก๋งเปิ้นตี้เวียงเพ่
โอ้ เนี่ยใด
อัน พอดีเปิ้นฮ้องก้าเสียหาย 10,000 ก่อนน่ะ แม่จ๋ำเลขบัญชีน้องได้ก่อ
เอ้ย แม่จ๋ำได้กะ แล้วก็โอนบ่จ้าง
เออ ถ้าจ๋ำได้อะ อันขอเนี่ยอย่างใดก็ได้ อันโอนเงินมาหื้อน้องกำเน่อ บ่าเดี่ยวนี้มันไปไหนบ่ได้ละ
เออ
เจ้าทุกข์เปิ้นมีหน้านี่โอนหมื่นเลยเด้อ
โอ้ย แม่จะเยียะจะใด จะไปขอใผเนี่ย ฮะ
เออ โอนหื้อน้องกำ เข้าใจ๋แล้ว บ่าเดี่ยวนี้จะอู้กับเจ้าทุกข์เปิ้นก่อน ตี้อี้นะเจ้า
เออ เออ จะไปซอกขอเปิ้นก่อนเด้อ
อุ๊ย แล้วเฮาจะเยียะใดดี แล้วอุ๊ย
โอ้ย โอนบ่จ้าง จะบ่ฮู้ว่าจะไปขอใผน่ะ จะเยียะใดดี ไปขอคนข้างบ้านนี่กะ
ไป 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 อุ๊ย เข้าใจ๋ไป
จะขอใผตางข้างบ้านนี่ จะไปขอใผดีฮะ
โอ้ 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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน จะไปไหนจีจ้า จะปาอุ๊ยเหรียญไปไหน
แม่นะ แม่จะไปซอกขอคนโอนสตางค์หื้อลูกสาว คือมาเอารถไปโจนเปิ้นตังเวียง อีกา มันขอสตางค์หมื่นเนี่ย
เอารถไปโจน ใผเอารถไปโจน ใผ ใผเอารถไปโจน
ลูกสาว แม่ลูกสาว
ปี้หลินนะกะ
เออ
เอารถไปโจน
เอารถไปโจนตายเปิ้นว่ะ
แล้วฮู้ได้อย่างใด
ก็มันโทรมาตะกี้นะ ว่าขอแม่โอนสตางค์ แม่โอนบ่จ้างไปเลยน่ะ
เอารถไปโจนตายเปิ้น บ่าเดี่ยวนี้จะเอาสตางค์เต้าใดมันเอาอะ
หมื่นนึ่งว่ะ แล้วก็อีแม่ เมื่อก่อนนั้นมันบอกกะอีแม่จ๋ำบ่ได้ ตี้ว่าก๋านโอนนี่แม่โอนบ่จ้าง
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเน่อ สตางค์เป๋นหมื่นเน่อ บ่าเดี่ยวนี้เจื้อใผตังใดบ่ใจ้ได้นะ แม่นก่อ
แม่น
เออ ก็ใผจะไปไอ้โจร ปี้หลินอะ
เออ มันโทรมาตะกี้นี่ว่าขอสตางค์ อีแม่ก็โอนบ่จ้าง
ก็จะไป ปี้หลุงปี้หลินไปโจนเนี่ย เขาก๋ายมาสวนเอาหันอยู่มั้งอะน้อง
แม่น น้องก๋ายมาหันปี้ก่ำลังเอาหญ้าตะกี้
ไหน ผ่อดู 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 เบอร์ไหนไหน ฮะ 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 เนี่ย ปี้หลินมานี่เหรอ ปี้หลินมานี่หนู เออ
ฮะ
อะหยัง ก็อุ๊ยเหรียญนะกะเนี่ย ซ้อเอากำเอาโทรศัพท์เปิดแอปจะโอนสตางค์หื้อปี้ บอกว่าปี้เอารถไปโจนในเวียงน่ะ
โอ้ ไปจ้างอย่างใด เจ้าไปส่องสวนนี่ พระประธานได้ไปเวียงไปเวิงตี้ไหนดีเนาะ ตี้ไปปะปี้หนานแถวก่อนน่ะ
เออ
เฮ้ย เอาเต้าใดก่อ
หมื่น
โห ดีละ ดีละเนี่ย อีแม่จะไปเจื้อ ถ้าเป๋นเจ้าเนี่ย เจ้าจะว่าหลินโทรหาอีแม่ อันนี้บ่ไปไหน บ่มีธุระไปเวียง บ่ไปสักเตื้อบ้างเนี่ย
นับได้นับเจื้อ นับได้นับโอนนะ
น่ะ น่ะ
เนี่ย สตางค์หมื่นได้มาแต่ว่านี่ เดี๋ยวมันบ่ตันได้อุ่นแล้วมันจะเสี้ยงอะก่อนนะกะ
น่ะ เออ ตอนนี้อย่าไปฟั่งเจื้อใผเด้อ
บ่ได้นะ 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 เออ คนเฒ่ากำโทรศัพท์นะ นับได้นับโอนบ่ได้เด็ดขาดเลย เน่อ หื้อระวัง โอ้โห เกือบจะเสี้ยเงินหมื่นนะกะเนี่ย เออ ว่าแต่ว่าดีถ้ามันบ่ฮู้จะจ้องใจ๊อะหยังกะ
มันมาเจอใส่ไอ้หนานนี่แม่จะโมโหเรื่อง
ฮะ อุ๊ย ถ้ามันมีจ้องใจ๊อะหยังกะ เอามาหื้อตางเพก่อนก็ได้นะ
มันหยังเอี้ยกะ
ไปเน่อ ไปเน่อ
ยินดีนักๆ เน่อปี้หนานเน่อ เจ้า
ระวังดีๆ ระวังดีๆ ระวังดีๆ
เจ้า เจ้า
เอาไป
โอ้ ตะคนใจ๋ดีเปิ้นมาบอกหื้อเหียก่อนนะแม่นี่นะ กำนี้ไปเยียะอั้น